ผู้การคฝยันสิบตำรวจตรีบวชได้สำนักพุทธออกมาเบรกบวชไม่ได้เพราะคดียังไม่สิ้นสุด ผู้การคฝพร้อมด้วยตำรวจในสังกัดนะครับเข้าร่วมงานศพของหมอกระต่ายที่ถูกสิบตำรวจตรีเนี่ยขับรถดูคตินะครับชนบนทางม้าลายจนเสียชีวิตนะครับยืนยันว่าสิบตำรวจตรีเนี่ยบวชได้นะฮะเพราะว่าเป็นการตัดสินใจส่วนตัวไม่มีใครบังคับเพราะว่าไม่ใช่โทษหนักคดีฆ่าพ่อแม่หรือว่าหนีหมายจับนะครับแต่ว่าเป็นคดีประมาทนะฮะทางด้านของสำนักพุทธนะครับก็ออกมาเบรกนะครับผมว่า ไม่สามารถเข้าบวชเป็นพระได้นะครับเพราะว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคดีอาญานะครับและคดีเนี่ยยังไม่ถึงที่สิ้นสุดครับผม วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนะครับพลตำรวจตรีนครินทร์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนนะฮะพร้อมด้วยตำรวจสังกัดอคฝเดินทางมาที่ศาลาสามวัดศรีวรมหาธาตุวรมหาวิหารบางเขนเพื่อร่วมงานสวดอภิธรรมศพแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลหรือว่าหมอกระต่ายนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันที่สองนะครับผมหลังจากที่ถูกสิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกผบ.หมู่กองร้อยที่สองกองกำกับการที่หนึ่งบกอคฝขี่บิ๊กไบค์ชนระหว่างข้ามทางม้าลายนะครับโดยบรรยากาศในงานเนี่ยก็มีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยญาติและอีกหลายหน่วยงานนะครับเข้ามาร่วมในพิธี พลตำรวจตรีนครินทร์นะครับระบุว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์เข้าพิธีบวชให้หมอกระต่ายนั้นเป็นการตัดสินใจส่วนตัวไม่ใช่ถูกผู้บังคับบัญชาบังคับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยสามารถบวชได้ไม่ถือว่าผิดเนื่องจากไม่ใช่คดีเกี่ยวกับการฆ่าบุพการีหรือไม่ใช่นักโทษหนีหมายจับนะฮะโดยกรณีนี้เป็นการกระทำโดยประมาทและยังไม่ทราบกำหนดการว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์เนี่ยจะลาสิกขาเมื่อใดนะฮะ ทั้งนี้นะครับสิบตำรวจตรีนรวิทย์พร้อมด้วยบิดาร้อยตำรวจตรีนิคมนะครับได้อุปสมบทที่พระอุโบสถวัดปริวาสราชสงครามนะครับถนนพระรามสามเพื่ออุทิศบุญกุศลนะฮะให้กับแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลหรือหมอกระต่ายที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนนะครับโดยการอุปสมบทครั้งนี้เนี่ยยังไม่มีกำหนดการลาสิกขา ขณะที่พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเผยว่าจากเหตุการณ์ที่สิบตำรวจตรีนรวิทย์ขี่รถจักรยานยนต์ชนหมอกระต่ายเสียชีวิตนั้นยืนยันว่าจะดำเนินคดีทุกข้อกล่าวหาโดยไม่มีการละเว้นและให้ความเป็นธรรมกับผู้สูญเสียอย่างดีที่สุดนะครับผมล่าสุดนะครับทางด้านของนายสิทธามูลหงษ์โฆษกสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับกล่าวว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเมื่อพิจารณาตามพระธรรมวินัยแล้วต้องถือว่าไม่สามารถเข้าพิธีบรรพชาอุปสมบทเป็นพระได้เพราะเป็นผู้ต้องคดีอาญาที่ยังไม่สิ้นสุดโดยตามมติมสนะครับและข้อห้ามพระอุปัชฌาย์ เข้าข่ายห้ามบวชนะฮะล่าสุดนะครับทางด้านของสำนักข่าวแห่งหนึ่งนะครับก็ได้มีรายงานว่าเจ้าอาวาสวัดปริวาสนะครับตัดสินใจให้พระนรวิทย์เนี่ยสึกในคืนนี้นะฮะหลังสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยพิจารณาแล้วว่าอาจเป็นการบวชที่ไม่ถูกต้องนะครับส่วนพระนิคมเนี่ยผู้เป็นพ่อนะครับยังคงให้เป็นพระต่อได้อีกสามวันตามที่ขอไว้ครับผม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ